สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับ GmDINO_Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสร้างวงจรขยายเสียงจากทรานซิสเตอร์นะครับ ก็มาดูอุปกรณ์กันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับคือหนึ่ง heatsink นะครับ เพื่อระบายความร้อนจากทรานซิสเตอร์นะครับ อ่า เจ้าพระเอกของเราเลยครับ ตัวที่สองนะครับ ก็คือทรานซิสเตอร์ ดี สองศูนย์ห้าแปด นะครับ เป็นชนิด เอ็น พี เอ็น นะครับ หนึ่งตัวนะครับ ความต้านทานที่เราจะใช้คือ หนึ่ง กิโลโอห์มนะครับ วิธีอ่านค่าแถบสีนะครับ ดูได้จากตัว I ตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับ แล้วก็วิธีการคำนวณค่าความต้านทานเดี๋ยวผมขึ้นให้เลยนะครับ ตัวที่สองนะครับก็คือตัวคาปาซิเตอร์นะครับ ขนาด สองร้อยยี่สิบ ไมโครฟารัดนะครับ สิบหก โวลต์ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสายแจ็คนะครับ นี่ อ่า ผมเอาสายแจ็ควางไว้ข้างๆนะครับ แล้วก็มาดูวงจรกันเลย อุปกรณ์ผมวางไว้นี้นะครับ นี่นะครับเป็นวงจรนะครับ แบบง่ายเลยนะครับ ก็คือทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ จะเรียงขา ขาที่หนึ่งเป็นขา B ขาที่สองเป็นขา C ขาที่สามเป็นขา E นะครับ ก็อย่าลืมสวมถุงมือป้องกันไฟฟ้าการช็อตด้วยนะครับ อ่านะครับ นี่ก็คือเป็นรูปแบบวงจรของเรานะครับ เสียงจะเข้าต่อกับขาตัวคาปาซิเตอร์นะครับ เข้าขา B นะครับ ก็จะมีตัวทรานซิสเตอร์ หนึ่ง กิโลโอห์มนะครับ คร่อมไว้ระหว่างขา B กับขา C นะครับ แล้วเราจะปล่อยค่าแรงดันไฟฟ้าที่ ห้า โวลต์ถึง สิบสอง โวลต์นะครับ ค่าแรงดันไฟฟ้าที่ต่ำได้สุดก็คือ ห้า โวลต์นะครับ ส่วนค่าแรงดันไฟฟ้าที่มากสุดนะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็ต่อขาลบนะครับ เข้าขาลำโพงหนึ่งข้างนะครับ แล้วก็ขาลำโพงสายลำโพงอีกหนึ่งข้างเนี่ยเข้าขา E นะครับ ก็คือวงจรตัวนี้นะครับจะไม่มีค่าไฟที่มากกว่า หนึ่งจุดหก โวลต์เข้าไปในลำโพงนะครับ นี่เรามาลองสร้างกันเลยนะครับ ลำดับแรกนะครับ เราต้องเอาทรานซิสเตอร์นะครับ ใส่เข้าไปที่ heatsink ด้วยนะครับ เพื่อระบายความร้อนนะครับ อ่า เมื่อเราไขไปแล้วนะครับ เอ้ย เราขัน เข้าไปครับ <laughs> แล้วก็มาดูวงจรต่อนะครับ นี่นะครับ เราเอา capacitor นะครับ เอ้ย เราเอาทรานซิสเตอร์ก่อนดีกว่า เดี๋ยว resistor เออ นะครับ หนึ่งกิโลโอห์มนะครับ คร่อมระหว่างขา B กับขา C นะครับ ก็คือขาหนึ่งกับขาสองไว้ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ หนึ่งกิโลโอห์มนะครับ แต่ผมใช้เป็นตัว สองพัน สองตัวนะครับ ขนานกันแล้วก็จะได้ หนึ่งพัน หนึ่งพัน โอห์มมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูวงจรกันนะครับ นี่ เอา capacitor นะครับ ขนาด สองร้อย ไมโครฟารัดนะครับ สิบหก โวลต์นะครับ เอาขาด้านลบเนี่ย เราจะมาดูว่าด้านไหนเป็นด้านลบนะครับ เราดูที่แถบตรงนี้นะครับ แถบสีขาวเนี่ยจะเป็นด้านลบนะครับ ก็คือฝั่งนี้จะเป็นขาลบ เห็นไหมเอ่ย นี่ฝั่งนี้เป็นขาลบนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นขาบวกนะครับ เราขาลบต่อเข้าไปที่ resistor ตัวหนึ่งนะครับ ตัวขาแรก นี่เสร็จแล้วนะครับ แล้วเอาขาบวกออกนอกนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะเอาสายลำโพงเนี่ยมาต่อเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเสียงเข้านะครับ เข้าที่ขาบวกของ capacitor นะครับ ตรงนี้ ต่อไปแล้วนะครับ แล้วก็เอาขาสีเหลืองของผมเนี่ย สีเหลืองของผมจะเป็น ground นะครับ ต่อเข้าที่ขา E ของทรานซิสเตอร์นะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาสายไฟนะครับมาต่อ นี่นะครับ ขาบวกของไฟนะครับ ของผมเป็นสีเหลืองเนี่ยให้มาต่อเข้าที่ ขา C ของทรานซิสเตอร์นะครับ ก็คือสายสอง นี่เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เอาขาลบเนี่ย มาไว้ก่อน แต่เราไม่ต้องไปเชื่อมก่อนนะครับ ให้เราเอาสายลำโพง นี่นะครับ สีน้ำเงินของผม สีฟ้า ผมว่า สีน้ำเงินแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นสีน้ำเงินเนี่ย ของผมจะเป็นขาบวกนะครับ ให้เอาขาบวกต่อเข้าที่ขา E ของทรานซิสเตอร์เลยครับ อ่า เมื่อเราต่อขาลบเข้าไปที่ขาบวกของลำโพงนะครับ เข้าไปที่ขา E ของทรานซิสเตอร์แล้วนะครับ ก็คือขาที่สามนะครับ แล้วก็ ให้เราเอา ขั้วลบนะครับของไฟนะครับ มาต่อเข้าอีกขาหนึ่งของลำโพงนะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราไปทดสอบกันเลยนะครับ อ่า ต่อไปจะเป็นการทดสอบนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนิดนึงนะครับ ผมขอซูมเข้าไปนะครับ เห็นวงจรไหมครับ อ่า นี่ นี่สายลำโพงนะครับ ผมต่อเข้ากับ switching ของ power supply com นะครับ ผมใช้ตัวนี้เป็นแหล่งจ่ายไฟนะครับ แล้วก็ลำโพงเป็น ของ Sherman นะครับ นี่ นี่สายลำโพงนะครับ สายลำโพงต่อเข้ากับทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ อ่ะ ผมขอเสียบปลั๊กก่อนเลย นี่ปลั๊กนะครับ เสียบแล้วนะครับ นี่คือสายแจ็คนะครับ ผมจะขอเสียบกับโทรศัพท์นะครับ อ่านะครับ ก็เป็นว่า การต่อวงจรจากทรานซิสเตอร์ ดี สองศูนย์ห้าแปด ตัวนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ก็ นี่คือวงจรนะครับ ก็อย่าลืมเอาไปใช้ตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ข้อควรระวังนะครับ ป้องกันตัวเองจากการใช้ไฟฟ้าด้วยนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย